สรุมบ้านสันหลวนนะแต่พี่ว่าจะสันหลวนสันหลวนนะเทียรุมบ้านผาเพิ่นนะียน่ยลู่ร้อสันหลวนรอผาเพิ่นนีน,น,นะชิบนะแต่ตอ,อนะดตรงเป็นดอตาแร้วไม่จอดสิบปวงลูอกูออขากนะ้าชิกนะ็เล,กเลนะตัดมากุสามันดับแล้วแต่สงลูมาจากนดับผาเมืองน่ังงนะขาชิชานนะมงมันจอสิบปงลูเลยมาหมสิบปงกจกครเยนะข้าจิกินะ xoay lúa sau nó thế anh đọc chị lấy một yung mất sip bong lúa cho nữa bé cháu chạy kia nữa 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 lấy nữa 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 ที่น่าจะสิน้ิปลูสยงนะ,ะลเาด็สิปุลูเราโม่ละกิเก็จนะจอมองเสียงขวนนสวรรค์เตจิ่งฝัาวและตัวใจรชาบัานปูแล้วไปสอบปูแ้่ผับเงางคือที่มังผับเงาจที่ีเนะี nó bảo cho thiết bị bảo lưu, đào có sao không? Hoặc thiết kế anh nó muốn gì, à xin, đó lãnh đạo cho là เตะสปงลู่เตะสปงลู่ตรงตรงทีฮะแล้วเตะแล้วไม่จับปงลู่เท่างั้นนกูข้าชีเทม่ะกูน่าจะเข้าชีก็เท่อตุ๊เสียแล้วเด็ดสุดท้องกูเตะนู่นเะปงลู่ปงลู่ฮะภายในปอในลุงใจนะปงลู่แลเห็นสอดที่นอเนเหลาตอเลยสอดนะแล้จนยังไปจับมังคุเจ้านะ

Ay cho nó khác yu cái gì cả, Còn nó thì chị những chị gì nữa, kha gì kha chị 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 rồi nè, Bán, thay cái đẹp bãi đó Bán thả đó nè, mừng khuôn đó nè, xinh khủng đó Tết tết thì nó thở luôn đó. Bọn nó chỉ lúc trong Phụ sở chỉ nâng cho cái tí mông ở sau là chỉ là báo tán là nhớ chí đếch chí nó nữa, này nè. Phụ sở mà tao có biết, thì nó thông mà thấu cũng yêu cho trong phụ ทิฏฐิจ๋าชีเดชเจฮาอนนะมึงคนเสียงขวังนี่เสียงขวังกันแล้วนะถ้าสมมติพดีจะย่วสันะนั่นอาจจลมัวปองลูกเลยปองลูกซะเอาชันตัว้ปองลู mong muốn nhất ở đây mọi thứ đã hỏi để phòng luôn dòng nhà tôi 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 đó tôi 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 早上东发口了，早上。<呢>这开 A T 崩路了。哦，娘、嗯啊嗯嗯、个咯、啊！你弄些些个开水呀？我手机我洗了咯哈。早上东发口了呀？呃、嗯，发口没变好变。

าชาหันไขาย,ยานแะลนะ้วสมัรีเนละ้แล้วมืวชั่วนะคือชับต่หันไข่ย,ยามอจากทานี้ดียนวะ่า่ืชั่วดูไกันนะ่อ ta thấy rõ là mông ô mẹ ế đó cho nó cho cái mông mẹ cà mày nhìn nó sắp trời đó mẹ ế to cứu rồi tụi

มันยัมเปล่าป็นที่จด็ดเจ้านะนอกอันนุ้ยอีกคนละนะคนจะสูงรู้นะนอกคัาเกินนะแล้วเจ้าตัวมืเปิดโอเคเจ้าชวนโอเคเจ้าคนนั้นอิปยามาอยู่อีออรุคนนอต่อ เมกนินดีมากถ้าปอนได้มวสิสต,รสสตรเรื่องก็าช่ซอจจัดเออไปก็ต่อมาเหนื่อยไปก็ Mất biết kia cái trò chết rồi nó à mất cho kiểu chết cả cái tụi nó này cho tụi nó tụi mình lý phải

Uh, tha thôn tha viên tha sĩ mu phà mường na mường cao bát san nữa na tết thì nói là mới chấm đây à Hãy subscribe ตน่ถอยู่เ่องยงัวนะชอยู่เนสี่เหลี่มวัวนะวอจะมมืเต้อมเต้พงจะลอยแต่น่โตมานอลไม่ยอมโน่ั้น来了哦那门ถอยไปจะเตไปวัเกนน่ะ来งเ去ิด好那了有点少见不不意思上割的จ叫割叫割起捆住叫割อม่松嘛就摘มา嘛哎呦เดนอน เดี๋ยวผใช้ใช้ผมมั่งวะสิตตะเล้งนะเท่าไรลู้จอสันหลวมผับเป้งชนน้องเราไม่น่าจะยวเราเท่าไรลู้จอหน้าเป้งนะนะนู่นกูอยู่วะสิตตะเล้งนะย่เราไม่นะที่พีชิมุใช่หรเขาก็หายผมมั่งนะโอเคเจ้าคนโดนโดนแล้วจะเจ้าหนามี่เลยวทำไมสารไม่ชัร์ล่ะ